มาแล้ว
น้องลีมาชิมให้กัน
มาหาแมวเหมียวแล้วชนมหนุ่มหล่อ นอนในกระบะเลยคลึก
เอาหล่นแล้ว
อุ้ยไม่ต้องแย่งกันจ้า กินขนมแมวเลียกินได้ปะ กินเป็นไหม จะกินอะไรทาโร่เหรอคะ กินทาโร่เหรอ
เอาแล้วจมูก
เออให้เขากินมั่งนู่นชนมมาแล้วชนมอยากกินมั่งแล้ว ให้ชนมกิน
บีบใส่จานไหมคะเพราะว่า
อ้าวมันไม่ใช่ไม่ใช่อาหารเปียกค่ะมันคือขนมแมวเลียนะคะทุกคน นี่ไงล่ะ ก็มีทาโร่ด้วยนะคะ
บีบไม่เห็นได้เลยกลัวหกอ่ะ
นี่มาเต็มเลย นี่หมดยัง นี่ไง กินเป็นไหมคะ
อุ้ยเขามาแย่งกันแล้วค่ะ
เขาไม่ได้ให้แย่งกันนะคะเขาให้ต่อคิวกันนะคะ ใครมาก่อนคนนั้นได้ก่อนค่ะ นี่ <laughs> เดี๋ยวเราจะมารีวิว ที่ดักทรายแมวนะคะสั่งมาจาก
โอ้ยสงสารลูกอ่ะแล้วสงสารเรา
Lazada นะคะนี่แบบนี้ค่ะ มันเป็นแบบสองชั้นนะคะ
เดี๋ยวอันนี้ของน้องซอฟเขาไม่ให้กินด้วยกันโควิด
นี่ ก็ดีเหมือนกันนะคะก็ดักได้อยู่นะคะ มีร้อยเม็ดดักได้อยู่ยี่สิบเม็ดค่ะนอกนั้นแปดสิบเม็ดกระจายออกมาข้างนอก
เออ
<laughs> นี่ค่ะทุกคน เขาไม่ได้ให้กินด้วยกันนะคะ จะเป็นโควิดนะคะ เข้าใจไหมคะ เจ๊ไฝ อันนี้มาสิต่อคิวถ้าไม่ต่อคิวก็ไม่ได้กินนะคะน้องหมีมาค่ะ
ไม่ได้ให้กินด้วยกันค่ะน้องลิ
เขาไม่ได้ให้กินด้วยกันนะคะทีละคนค่ะ อ่าเจ๊นั่นเป็นอะไรคะ
อ่านี่ค่ะน้องซอฟ
ใจเย็นๆค่ะ เรียงคิวกันค่ะเรียงคิวกันเข้ามาค่ะ ห่างกันนะคะเว้นระยะนะคะโควิดโควิดกลัวหรือไง แมสก็ไม่ใส่เป็นไรมากวะคะ
เขาไม่ให้กินด้วยกันค่ะ
<laughs> ทีละคนเอออะไร อันนี้เราก็สั่งมาค่ะ รสอะไรไม่รู้ค่ะ
ต่อไปใครกินอีก
ดูไม่ออกภาษาเกาหลีโอ้รสหอยเชลล์
อ๋อ อุ้ย
น่าจะเป็นรสหอยไหมคะดูสิ
การดูชอบเอาอีก
เดี๋ยวเราจะลองดูเอาเจ๊นี่เป็นยืนอะไรยืนกินเลยไม่แบ่งเพื่อนแบ่งฝูงกันบ้างเลย
การดู เดี๋ยวแป๊บนึงลูกอันนี้มันหมดแล้วลูก
ทุกคนโอ้ขนาดนั้นอาฉันเอามา เอาอย่าตีกัน
มาใครจะกินมา อ่าน้องนี้มา
นี่ อร่อยไหมคะคุณนม นี่ค่ะซื้อมาตอนลดราคาอันละสี่บาทเองทุกคน
ดีอย่าดมเยอะ หกแล้วเห็นไหม
มันก็กินอยู่นะ
อันนี้บอกว่าอย่าไปดมเยอะ
ชอบทุกรสเลยค่ะ เดี๋ยวบีบก่อนอย่าแย่งกันสิลูกเอ้ยมันทีละคนไหมเนี่ยเขาไม่ได้ให้กินด้วยกันนะคะมันจะเป็นโควิด
กินมา
เว้นระยะหน่อยค่ะเว้นระยะเข้าคิวเข้าคิว
การดูคนนี้ดิไม่ยิ้มอ่ะการดูคนนี้
เขาไม่ได้ให้กินอิ่มนะคะเจ๊นั่นกินสองหลอดแล้วเป็นอะไรมากปะคะให้เพื่อนกินมั่งให้น้องกินมั่ง เขาให้ขนมนะคะไม่ใช่ข้าว ขนมแมวเลียโอ้เธอไม่แบ่งเพื่อนแบ่งฝูง
การมาถ่ายให้มันมีเปลี่ยน หน้านะคะดูหน้า
หน้าฟินมาก โอ้โห ปานินมั่งปานินกินเป็นหรือเปล่า ให้ปานินให้ปานินมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณพี่ดูก่อน
อานิน ไม่ต้องอายหรอกทำตัวทำเป็นบ้านนอกบ้านนามาอยู่ไม่กี่เดือนทำไมกินไม่เป็น เออนี่ต้องให้ตะนมนี่ ชอบทิน ทุกคนคะต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะคะมือไม่ว่างค่ะ มือไม่ว่างจริงๆเอาเท้าก็ต้องมาช่วยกันทำมาหากินเอาเอาเลียไปคนไหนจะกินทาโร่คนไหนจะกินขนมแมวเลียเอา ขอโทษนะคะขออภัยนะคะ มันไม่ว่างจริงๆหนูอะไรเนี่ยเอา มันเยอะมากเลยค่ะมีแค่สองมือเองแต่แมวมีสิบสัตว์สิบสองตัว <laughs> ไม่ว่างจริงๆอ่ะช่วยกันทำมาหากินนะลูกอ่ะอ่ะอ่ะเข้าไป อืม อืมอ่ะไปเจ๋ง นี่ก็ฟินเฮ้ยไปแย่งเขาทำไมนางนี่นิสัยไม่ดีนะชอบ